สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service ครับ วันนี้มาทำการตรวจเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นของ MAZUMA นะครับ นะครับ MAZUMA ตัวนี้นะฮะ นะครับ MAZUMA รุ่น อี เอ็น หนึ่ง จี สาม ห้า พี อี นะครับ ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่อยู่ที่คอนโดลูกค้าบอกว่า ต้องเปิดปิดน้ำหลายๆครั้งนะครับ มันถึงจะทำงาน แล้วก็มาช่วงหลังก็คือ นี่ครับ หมุนรอบเลยนะฮะ จากการที่เราเปิดเครื่องดูแล้วนะฮะ สิ่งที่เห็นก่อนเขาเลยนี่ ครับตัวนี้ครับ แสดงว่าอาการมันเริ่มที่จะทะลุนะฮะ ช็อต นะครับ ตัวนี้ช็อต แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คตัว limit switch ด้วย น่าจะดูจาก ชุดแผง control แล้วยังน่าจะปกติ แล้วก็ดู volume นะครับ ตรงนี้หมุนรอบเลย เดี๋ยวเราต้อง มาแกะดูนะฮะว่า ขนาด กี่โอห์มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องสั่งอะไรมาเปลี่ยน ไอ้ตัวนี้เราสั่งอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็น ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ โอเค ได้อะไรมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ของตัวนี้ นี่นะฮะ ช็อตนะครับ แล้วก็สั่งอะไรมาใหม่ นะฮะ มาเปลี่ยน แต่ทีนี้ มันมีปัญหาตรงที่ พอเราจะใส่ไปแล้วนะครับ มันเกิดแกปช่องว่างนะฮะ เราสังเกตนะครับ นี่ฮะ มันจะโค้งนะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาทางแก้ไขก่อนนะครับทำความสะอาดเนี่ยจะต้อง แก้ไขให้มันเรียบนะครับเพราะว่า เราใส่ตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดช่องว่าง เราสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ มันโค้งนะครับ ทำให้น้ำรั่วออกตรงนี้นะฮะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องแก้ไขก่อน ตอนนี้เราก็ได้อะไหล่แล้วนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปทดแทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตนะฮะ อ่า เราประกอบแล้วก็ไปทดสอบน้ำ ทดสอบรั่วนะครับ ตัวนี้เราแก้ไขแล้วนะฮะ อันนี้ก็ Volume ที่เสียนะครับ เราก็เปลี่ยนออกนะครับ นะแล้วก็ใช้ตัวแทนนะครับ เดี๋ยวเราแบบกีแล้วก็เดี๋ยวเรามา test ระบบการทำงานของเครื่องก่อน แล้วค่อยไป test กับน้ำนะครับ ว่า เราแก้ไขเนี่ยน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาทดสอบนะฮะ แล้วก็ใช้แม่เหล็กแตะนะครับ ระบบทำงานได้นะฮะ ก็เรามาทดสอบกัน ครับ รีเซ็ตนะครับ ปึ๊บใช้ได้นะฮะ แล้วก็ อันนี้เราต่อหลอดไฟนะครับแทนฮีเตอร์นะครับแล้วก็เปิด Volume ปึ๊บเร่ง โอเค นะครับ ใช้งานได้นะฮะปกติแล้วครับอันนี้เป็นฮีเตอร์นะฮะ ทำงาน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป test กับน้ำกัน ครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ ประกอบเครื่องนะฮะเรา test แล้วว่าน้ำไม่รั่วแล้วนะครับ แล้วก็เช็ค หม้อต้มลงกาวก็ปกติครับไม่มีการลงกาวนะฮะเดี๋ยวเราก็ ประกอบเครื่องคืนกับลูกค้านะครับ เป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับ ของ MAZUMA นะครับ อี เอ็น หนึ่ง จี สามห้า พี พี อี นะครับขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับเราซ่อมเรียบร้อยก็คือ อาการที่เสียนะครับเตะนะครับช็อตทะลุแล้วก็ volume นะครับเสียนะครับ volume ขาดนั่นเองนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ